I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Zombie Raid เปลี่ยนร่างเจ้าหัวกล้องปีศาจกันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เปลี่ยนร่างมาอย่างมากมายกันเลยทีเดียว จนตอนนี้เจ้าหัวกล้องของเรากลายมาเป็นเจ้าหัวทีวีตัวนี้กันเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้เราจะได้เปลี่ยนร่างที่น่ากลัวขนาดไหนกันนะ ตอนนี้เจ้าหัวทีวีออกปฏิบัติภารกิจอืมฉายแสงโอ้โห พวกซอมบี้ มาไม่ถึงตัวผมตายกันหมดแม่แทบไม่ต้องเร่งพลังการโจมตีเลยนะเอาละเพื่อนอุ้ยเร่งเข้าไปจืด มองไม่เห็นศัตรูสักตัว <laughs> ตายก่อนเอาละตอนนี้ โอ้โหมาเป็นกลุ่มเลี้ยงแถวหน้ากระดานอุ้ยตัวใหญ่ อืมโอ้โหชนะแบบชิวๆได้เวลาของเจ้าหัวทีวีเปลี่ยนร่างกันแล้วนะจัดไปเลยเพื่อนโอ้ยนี่มันกลายเป็นหัวฟักทองมีใบมีดแล้วก็หัวไหล่นี่คัมภีร์ไบเบิลใช้พลังกรงเล็บหืมใส่ศัตรูโหดจริงๆเลยนะเจ้าหัวฟักทองมาออกปฏิบัติภารกิจนี่ตอนนี้เราอยู่ในที่โล่งครับผม โอ้โหโอ้โหดาวกระจายจากหัวไหล่อย่าคว้างรัวๆโอ้โห เอาละตอนนี้ มีศัตรูที่เก่งกาจเริ่มออกมาคว้างครับผมจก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 ชัยชนะหนึ่งแสนสี่เงินอย่างเยอะสำหรับตอนนี้นี่นี่เรียกออกมาทีนึงนี่กลายเป็นเจ้าเลเวลหกกันไปเลยนะนี่เลเวลสิบมาแล้วจ้า เจ้าหัวฟักทองสุดน่ากลัวรวมร่าง หัวกล้องตัวใหญ่ยิงเป็นสามทางครับผมกระสุนกลมลุยเลยเพื่อนเจ้าหัวกล้องกระสุนกลม นี่กลับมาเป็นเจ้าหัวกล้องที่ยิงเป็น shotgun จิ้ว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  ยิงกระจายอือ อ่าสาดเข้าไปครับผมตายหมดตายหมดโอ้โหยิงแทบจะเต็มจอแล้วก็เจ้าตัวจอบของเราอืมทำการขุดครับผมนี่ศัตรูกระเด้ง <laughs> อุ้ยเป็นคอมโบที่ยอดเยี่ยมจริงๆโอเคอืมมีตัวมาเสริมกันอีกโอ้โห อะไรพี่เอาละครับเลเวลสิบมาก่อนหนึ่งตัวเลเวลห้านี้ทิ้งไปก่อนเรียกมาเพิ่มโอ้โหใช้เงินอย่างเยอะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเลเวล สิบเอ็ดมาแล้วเพื่อนเจ้าหัวกล้องเลเวลสิบสองรวมร่างโอ้โห ลำโพงเขี้ยวยักษ์ปล่อยพลังขึ้นวิสามทีครับผมทะลุถึงแนวหลังลุยเลยเพื่อนเจ้าลำโพงคราวนี้ พ่นโอ้โหทะลุ <laughs> แรงเกินศัตรูนี่โดนเฉียวๆก็ตายได้ครับผมแม่หูแตกหูหนวกอื อโดนไป พลพล เล็งโอ้ย ลำแสงสังหารแม่ไม่ใช่สิคลื่นเสียงสังหารเฮ้ยเจ้าบอสอ่าเออกระเด้งไปซะเถอะตัวสุดท้ายหน้าตาน่าเกลียดเจ้า Skibidi ตอนนี้รวมร่างได้เป็นอืมเลเวลสิบเอ็ดมาหนึ่งเอาละลองเรียกเพิ่มครับผมแล้วก็เลเวลเก้าอีกตัวหนึ่งมาถึงเวลาเปลี่ยนร่างเจ้าลำโพงเขี้ยวยักษ์เฮ้ยหูเจ้าหัวกล้องหูแมวหืมแต่งตัวเสื้อกล้าม <laughs> การยิงคราวนี้กระสุนเลเซอร์สามทางครับผมจัดไป เจ้าหัวกล้องหูแมวยิงกระจายเลเซอร์อุ้ยเป็นด่านเก็บเงินเดี๋ยวเราเอาไปเล่นอีกด่านด้วยละกันนะเพราะว่าด่านนี้ยังไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพแต่ก็ยิงแรงเหลือเกิน <laughs> โอ้โหโอ้โหดูความแรงของมันอืมจิ้วจิ้วอุ้ยนัดเดียวตายครับผม แม่เจ้าจินนี่ในตะเกียงเฮ้ยเรียบร้อยห้าหมื่นเจ็ดตอนนี้นี่โอ้โหเต็มจอไปหมดมารวมกัน เลเวลสิบสอง อืมแล้วก็ได้เลเวลสิบเอ็ดไปอีกตัวหนึ่งพี่สิบสองตามมาผมเจ้าหัวกล้องหูแมวรวมร่างหูยเฮ้ยกลายเป็นหัวทีวี Nintendo Switch วิแสงสีชมพูสุดสวยคราวนี้เจ้าหัวทีวี Nintendo อ้าวหูยแค่เห็นแสงนี่ก็แสบตาตายแล้วเพื่อน <laughs> ยืนฉายธรรมดาพวกนี้ตายเกลี้ยงอยู่แล้วนะ เฮ้ยคราวนี้เรากำลังจะเจอเจ้าบอสครับผมอ่าเจอบอสกันหน่อย ฉายเข้าไปอืม เจ้าบอสนี่ต้องโหดแน่นอนนะผม ขอดูหน้าเจ้าบอสหน่อยสิ ยังไม่โผล่มานี่ไงเจ้าบอสกระเด้ง โอ้โหตายซะ แสงนี่มันรุนแรงเหลือเกินเอาละเลเวลสิบสามมาก่อนหนึ่งตัวป๊อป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 ปรับได้เจ้าฟักทองมาหลายตัว อืมสิบสามมาอีกหนึ่งเออได้ตัวเด็ดๆมาแล้วจ้าเจ้าหัวทีวี Nintendo รวมร่างหูยนี่มันเจ้าหัวกล้องอเมริกันฟุตบอล <laughs> ใช้แบบว่ากรงเล็บกันอีกแล้วนะอืมจากหัวไหล่สำหรับตอนนี้นี่เรามาทำการใช้เหรียญเปิดการ์ดกันหน่อยสิโอ้ยเจ้านี่เหรียญพิเศษอือหือสีฟ้าครับผมเอาละตอนนี้อัปเกรดเป็นเลเวลสิบเรียบร้อยยังไม่ได้ตัวอื่นกันบ้างน่าเสียดายคราวนี้ตัวอเมริกันฟุตบอลอุ้ยนี่มันเจ้า Skibidi ตัวใหม่ อืมเจอกับตัวโล่ครับผมมาเป็นแบบว่าใส่ชุดประดาน้ำมาเลยนะเนี่ย <laughs> เจ้า Skibidi ชุดเกราะ ผู้ช่วยของเรานี่โหดเหลือเกินขอฉันเห็นหน้าศัตรูหน่อยก็ไม่ได้ ดีดกระเด็นจ้าฆ่ามันให้หมดไปเลย เอาละไหนๆก็ไม่เห็นตัวแล้วนะ โยนเข้าไปโอ้ย <laughs> แม่ดาวกระจายสังหารที่โหดที่สุดจึ๊ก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 ตอนนี้เอาละเวฟสุดท้าย เข้ามาเลยเพื่อนอือขอกำจัดพวกแก อย่าโยนครับผม Skibidi ตายกันเกลี้ยงผ่านแล้วจ้า ดูสิตอนนี้นี่เราก็เปลี่ยนมาจน เป็นเลเวลสิบห้ากันแล้วนะทุกคนเราจะต้องตามหาตัวเทพๆกันต่อช่วยเหลือตัวประกันมาพอดีเลยนะรวมร่างกันต่อ ครับนี่มาละเพื่อน ตอนนี้เจ้าหัวกล้องอเมริกันฟุตบอลรวมร่างหูยหัวโคตรเท่ครับผม เจ้าหัวกล้อง ยิงลำแสงออกจากหน้าอกนี่ตัวนี้เท่สุดๆมายิงพลังจ้าหุยลูกระเบิดจากอก อืมชาร์จพลังก่อน โอ้ตัวนี้นี่โหดสุดๆเลยนะเฮ้ยโจมตีระเบิดกระจายพื้นที่อย่าบุ้ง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  อยู่บนอยู่ล่างตายเกลี้ยง <laughs> ขอแค่เจอลูกระเบิดของฉัน แม่ดูดิโอ้โหลูกเดียวนี่ตายเป็น สามสี่ ตัว มันจะโหดไปไหน เอาละตายให้หมดตายให้หมดอือเฮ้ยไม่ต้องโผล่มา จงตายไปซะเรียบร้อยอยากจะเห็นตัวต่อไปกันแล้วนี่ใช้เงินเรียกออกมาแบบเยอะๆฟึบฟึบเฮ้ยชึบนี่เจ้าหัวกล้องสีแดงสองตัวรวมร่างหู หัวกล้องสีม่วงใส่ชุดได้อย่างสุดเท่ครับผมตัวนี้ไปเลยเพื่อนสำหรับเจ้าตัวนี้พลังของมันก็คือการปล่อยโอ้โหลูกกลมๆกระจายครับผมแม่คล้ายๆตัวอื่นเสียงนี่แบบจิ้ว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 เลยนะเอาละจิ้ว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 โดนไปทีนี่ช็อตตายครับผมเฮ้ยผ่านแบบเร็วจริงๆจิ้ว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  ตัวที่ยิงกระจายแบบนี้อืมศัตรูก็แทบไม่เคยโผล่หน้าออกมาให้เห็น <laughs> ตายหมดเกลี้ยงถึงเวลาของเจ้าตัวใหม่เจ้าหัวกล้องเลเวลสิบแปดให้กำเนิดโอ้โหนี่มันเฮ้ยหัวอะไรวะเนี่ยสามารถใช้สนับมือต่อยศัตรูได้อย่างโหดเหี้ยมตอนนี้เจ้าหัวกล้องของเรานี่โอ้โหลำแสงตัดขาด <laughs> ยิงกระจายเป็นสามทางด้วยเพื่อนแม่ลำแสงที่รุนแรงแบบนี้และยิงกระจายอีกโอ้โหโอ้โหดูความแรง อืมเจ้าพวก Skibidi โจรสลัดแม่ไม่ได้ผุดได้เกิดคำเตือนคำเตือนระวังบอสครับผมเอ้ยบอสสิต้องกลัวเรา แม่ไม่ต้องมาเตือนเราหรอก อืมเตือนบอสเถอะนะแม่ว่ากำลังจะตายอย่า จิ้ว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  อืมรู้สึกว่าเงาของตัวต่อไปนี่จะดูแบบว่าโคตรเท่เลยนะเลเวลสิบเก้าเจ้าหัวกล้องเลเวลสิบเก้ามาเลยเพื่อนหูยลำโพงอะไรวะเนี่ย <laughs> ลำโพงบินได้อืมตัวนี้ไม่ธรรมดาเจ้าลำโพงบินได้พ่นกระสุนกระจายครับผมมาโผล่ปุ๊บโอ้ยยิงกระจายแล้วก็สามทีตัวนี้นี่จะเป็นตัวที่โคตรแข็งแกร่ง อย่าโอ้ยจบด่านนะผมลุยด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายละกันอืมขอดูพลังของแกหน่อยอุ้ย skibidi ระเบิด เจ้าปีศาจนะผมอือหือไม่สามารถผ่านโอ้ย คลื่นเสียงกระจายของเรามาได้ นี่จูจูจูหุย ยิงแบบว่าโคตรปืนกลโผล่ปุ๊บโดนปั๊บกระจาย <laughs> อืมตายหมดเอ้ยระวังหูยระเบิดมาใส่แม่อย่าประมาทสิเพื่อนโอเคนะครับผมก็แม่ใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนร่างที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็จะได้เปลี่ยนร่างน่าจะประมาณสักสิบเลเวลละกันน่าจะเห็นตัวที่เท่ยิ่งกว่านี้อีกนะใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ